โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ ไอ จี ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม ไอ จี ผมนะ จะเป็น ไอ จี บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ในประเทศ DYS City กันอีกแล้วทุกคน วันนี้ผมมาพร้อมกับอัปเดตตัวเก่านะ เป็นอัปเดตอันใหญ่ที่ผมไม่ได้มาทำ ก็เห็นหลายๆช่องก็ทำกันหมดละ ช่องผมเลยจะมาแบบเจาะลึกกว่านี้อีก ก็คลิปนี้อาจจะตกประมาณ สามสิบ นาทีไม่ก็ ยี่สิบ นาทีนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กันด้วย แล้วกด sub กันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ลืมบอกไปข้างหลังผมนี่ก็มีแฟชั่นจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่แบบเอาให้ผมนะ แล้วก็บอกให้เอามาเปิดคลิปด้วย ก็ชื่อเหมือนจะชื่อว่า Dark Pro หรือเปล่า เขาชอบไปแล้วเป็ดโปเป็ดโปอ่ะ ประมาณนั่นแหละทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณบาสนะ ใช่ไหมบาส
ใช่ครับโอ้ย
อ่า กลับมาเล่น แล้วก็มาพร้อมกันนะ ตั้งแต่เกมซอมบี้เนาะ แล้วก็กลับมาใน DYS City ด้วย ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูอัปเดตกันเลยดีกว่าทุกคนนะสำหรับอัปเดตแรกนะทุกคนนะ Let's go bro โอเคนะทุกคนนะสำหรับอัปเดตแรกทุกคนก็คือเพิ่มแฟชั่นใหม่ แต่ผมก็ไม่มีหรอกทุกคน แต่ว่าอยากจะบอกว่าเพิ่มแฟชั่นใหม่แล้วก็เพิ่มรถ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะทุกคนนะ เป็นอะไรที่แบบดีมากเลย แต่ถ้าถามว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ผมมีไหม ไม่มี บอกแค่นั้นแหละ ก็สำหรับงานที่สองเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าทุกคน Let's go bro โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับอัปเดตนี้จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับงานนะทุกคนนะ ก็คืองานดำน้ำหาสมบัตินั่นเองนะทุกคน อ่า แล้วก็ถ้าทุกคนสงสัยว่ามันอยู่ตรงไหนของประเทศนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ให้ทุกคนได้ดู นี่นะครับทุกคนงานสมบัติก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ย วิธีการมาหาสมบัติทุกคนจะต้องมีเรือสักลำหนึ่งก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นลำเล็กลำกลางหรือว่าลำใหญ่นะทุกคน โอเคทุกคนนะ ก็ถ้าทุกคนจะมาก็นั่นแหละก็เอาเรือมานะทุกคนต้องมีเรือก่อนอะไรประมาณนั้น พอทุกคนได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็จะต้องมา process ที่จุดนี้นะทุกคนนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปดูเลยแล้วกัน แต่อันดับแรกนะ ผมต้องแบบลงตรงนี้ก่อนทุกคนต้องตามผมมานะ มาเร็วบ้านมาเร็ว โอเค อ่าไม่ใช่ตรงนี้โทษทีทุกคน มันต้องเสกเลยจุดหนึ่งโอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปเนี่ยทุกคนเห็นไหมข้างล่างกันเลย เขียวๆอะแล้วก็สิ่งแรกที่ผมภูมิใจมากๆนะก็คือรูปเรือสีเขียวนะที่ผมเคยบ่นไปในคลิปคลิปหนึ่งว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนเป็นรูปเรือนะ ตอนนี้ก็อัปเดตเปลี่ยนละก็นั่นแหละทุกคนอ่าเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะว่าเป็นยังไงเนาะมาเร็วดูมาเลยเออนั่นแหละก่อนแน่นๆโอเคนะโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเลยละกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ตรงกลางเลยทุกคนโอเคนะทุกคนนะเราก็มาถึงจุดเก็บสมบัติกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนลิ้นอาจจะพันนิดหนึ่งนะก็คือทุกคนต้องเก็บโดยการดำน้ำลงไปนี่นะทุกคนใต้ล่างนี่เลยก็จะมีกล่องที่อยู่ตรงนี้นะทุกคนก่อนนั่นแหละ ก็ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือต้องไปซื้อไอ้ถังออกซิเจนนะทุกคน ถ้าถามว่าพี่ครับถังออกซิเจนหามายังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีในคลิปนี้แต่ว่ายังไม่ถึงคิวอัปเดตนะทุกคนนะโอเคมันก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ข้างล่างนี่เลยก็ดำน้ำก็กดไอ้ control นะลงไปอย่างเงี้ยปึ๊บเนี่ยมันจะประมาณนี้นะทุกคน แต่ถ้าถามว่าตอนขึ้นขึ้นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาว่าเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตต่อไปเลยดีกว่าทุกคน let's go bro โอเคนะทุกคนนะ แล้วก็มาถึงอัปเดตต่อไปละ นี่ก็คืออัปเดตเกี่ยวกับคาสิโนตัวใหม่นะทุกคนนะ คาสิโนตัวนี้ก็จะมีแบบบาร์แล้วก็คาสิโนรวมอยู่ด้วยกันนะทุกคน ประมาณนั้นแหละนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนวิ่งชมคาสิโนเลยแล้วกัน โอเคทุกคนผมจะพาทุกคนวิ่งชมคาสิโนนะ ก็เราขึ้นไปชั้นบนก่อนละกัน ชั้นบนก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ประมาณนี้เลย เนี่ยแค่เนี้ย เนี่ยแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมากทุกคน ส่วนไฮไลท์เนี่ยอยู่ชั้นล่างทุกคน เนี่ยตรงเส้นทางนี้ สามารถเข้าได้จากฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะทุกคนนะ เออเนี่ย เห็นไหม มีแบบโชว์แสดงโชว์ต่างๆ แล้วก็นี่เลยครับทุกคน ก็จะมีอย่างนี้เลย แล้วก็มีคนมาอยู่นี่เห็นไหม เนี่ย มีคนมาอยู่นี่ด้วย อ่า แล้วก็ส่วนอัปเดตต่างๆนี่นะ ก็เอาว่าผมจะสรุปอัปเดตสำหรับคาสิโนไว้ที่นี่เลยแล้วกันนะ ก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนจุดแฟชั่นใหม่ที่อยู่หน้าตลาดให้มาอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นที่ขายเบียร์ใช่ ขายเบียร์ ส่วนจุดแฟชั่นจะอยู่อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวดูห้องนี้ก่อน อ๋อทุกคนเนี่ย เราสามารถมาแบบมานอนมาอะไรตรงนี้ได้นะ เนี่ยเห็นไหมเออ ในบาร์ถือว่าดีทุกคน เห็นไหมมานอนมาอาบน้ำได้ เออ ถือว่าเจ๋งทุกคน แล้วก็ส่วนแฟชั่นใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมหาให้แป๊บหนึ่งนะ จะอยู่ในแถวๆนี้แหละทุกคน แฟชั่นเนาะ แฟชั่น แฟชั่นจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ย แฟชั่น ถือว่าสรุปอัปเดตเกี่ยวกับคาสิโนไว้เลยละกัน เพราะว่ามันอยู่คนละตำแหน่งกันนะที่ผมไปดู list มานะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสรุปไปเลยก็มาแลกแฟชั่นตรงนี้ได้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห เป็นได้แค่พี่น้อง เจ็บจังเลย ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ แล้วโอเค ก็สำหรับอัปเดตคาสิโนก็น่าจะไม่มีเพิ่มนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตต่อไปเลยดีกว่าทุกคน let's go bro โอเคนะทุกคนนะ ก็อัปเดตต่อไปนะ ตอนนี้จะเป็นอัปเดตที่โคตรจะดีทุกคน นั่นก็คืออัปเดตหมุนวงล้อฟรีนะทุกคนนะสำหรับทุกๆวันสำหรับคนที่เข้าประเทศในทุกๆวันก็สามารถมาหมุนวงล้อทุกคนฟรีได้ที่นี่นะทุกคนนะ ที่คาสิโนเลยทุกคนถือว่าเจ๋งมาก เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยว่าหมุนวงล้อตรงไหน โอเคทุกคนตามผมมาตรงนี้นะ พอถึงตรงนี้แล้วให้เลี้ยวซ้าย ก็ตรงนี้นะทุกคนนะก็คือการหมุนวงล้อตรงนี้เอง ก็เดี๋ยวผมจะมาหมุนโชว์ทุกคนเลยด้วยว่าผมจะได้อะไร ถ้าออก ไอ เจ็ด ที่ผมกรี๊ดเลยนะ ผมปิดคลิปนี้เลย หยอกหยอกมาหมุนเลยทุกคน ขอของดีน้อย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันของดีๆอ่ะ เงินแดงก็ดีเหมือนกัน ผมไม่อยากได้อะไรมันแบบทำไมต้องกัญชา ผมมีเต็มตู้แล้วไม่ต้องเพิ่ม ก็นะมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะสำหรับไอ้วงล้อตรงนี้ทุกคน ถือว่าเจ๋งมาก ผมชอบนะสำหรับอัปเดตนี้นะสำหรับวงล้อทุกคน แล้วก็มาดูอัปเดตต่อไปนะทุกคนนะ ก็คืออัปเดตแท็บใหม่นะทุกคนนะ ก็จะเป็นแท็บเหมือนเป็นปุ่ม delete ทุกคน ถ้าเป็นแบบแท็บธรรมดาก็จะแบบนี้ใช่ไหมแสดง list รายชื่อแบบนี้ทุกคนใช่ไหมเออ เนี่ยประมาณนี้ ถ้าทุกคนกด delete นะทุกคนนะ delete จะเป็นปุ่มเนี้ย เนี่ยมันจะแสดงอย่างนี้เลยทุกคนเนี่ย ผม name ว่าเจมมิลเลอร์ทุกคนนะ ก็จะมีเบอร์โทรมีอะไรบอก แล้วก็บอกว่าคนในเซิร์ฟเวอร์มีเท่าไหร่ทุกคน ก็หลักร้อยกว่าๆนะทุกคนนะ มันก็จะมีประมาณนี้เลยแหละ อืม แล้วก็หลักๆอันต่อไปเลยนะทุกคนนะสำหรับอัปเดตนี้นะ ก็คือเกี่ยวกับแจกบัตร auto farm ทุกคนนะ ก็ทุกคนเข้าประเทศมาปุ๊บใช่ไหมทุกคนจะได้บัตร auto farm ทันทีเลย ก็จะมีกฎคำว่ารับ ไม่รับ แล้วก็อะไรสักอย่างนะมันมีสามอันทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะแสดงรูปภาพขึ้นให้ดูนะ เพราะว่าผมได้แคปรูปไปละ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ เออเนี่ย เท่าที่เท่าที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้เลย ใช่แล้วทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ มันจะแบบทุกๆวันเลยนะ เออ แล้วก็อัปเดตต่อไปนะทุกคนนะ ก็คือเปลี่ยนราคาตลาดทั้งหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ราคาตลาดใช่ไหมทุกคน มันจะแบบว่าเหมือนเมื่อก่อนเลย ใครที่เป็นสายแบบดีเวตเมื่อก่อนๆนะทุกคน มันจะเป็นแบบ เนี่ย อย่างเงี้ย คือราคาจะมีขึ้นมีลงละ มันจะไม่เป็นแบบเหมือนเดิมอะที่แบบราคาเท่าเดิมตลอด มันจะมีขึ้นมีลงเว้ยทุกทุกอย่างเลย รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าฉลามหรืออะไรนี่มีขึ้นมีลงไหม ผมก็ไม่เห็นมันขึ้นลงนะ แต่หลักๆเลยจะเห็นแบบพวกแร่แล้วก็พวกเนี่ย พวกผักพวกเนื้ออะไรเงี้ย มันจะขึ้นลงหมดเลยทุกคน ใช่แหละประมาณนั้นนะทุกคนนะ อัปเดตต่อไปทุกคน ก็อัปเดตนี้จะเกี่ยวกับเปลี่ยนจุดจกปูนใหม่ทั้งหมดทุกคน ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ว่ามันเล่นเปลี่ยนใหม่หมดอีกแล้วทุกคน เออ ถ้าคลิปนี้ผมพูดไวไปก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ อืม โอเคนะทุกคนนะ แล้วก็มาดูในอัปเดตต่อไปเลยก็คือ เปลี่ยนร่มสลับ AirDrop ใหม่ อันนี้ผมจะไม่มีรูปให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นร่มที่แบบหย่อนลงมาเนี่ยเป็นร่มแบบหย่อนลงมานะใช่ไหม ปกติ AirDrop ลงอ่ะ ผมไม่เคยไปเล่น AirDrop หรอก แต่ว่า เท่าที่แบบรู้หลายๆเกมมา AirDrop คือตกจากฟ้าเว้ย จะเป็นกล่องเหลี่ยมๆตกจากฟ้า มันน่าจะเป็นร่มเหมือนบอลลูนอะอารมณ์นั่นแหละ เปลี่ยนใหม่นะ เท่าที่แบบ เข้าใจนะสำหรับผม แล้วก็รู้สึกว่าอัปเดตต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับแร่นะ ก็คือเปลี่ยนแร่ใหม่ในงานเหมืองนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดู ก็คือเปิดจากนี้เลยเห็นไหมทุกคน รู้สึกว่า จะมีสองแร่ ผมไม่แน่ใจว่าแร่ทองแร่อะไรยังอยู่ไหม เพราะว่าผมไม่เห็น อ๋อนี่ไงอยู่อยู่อยู่โอเคแล้วไป ผมคิดว่ามันหายไปละ รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแร่นะทุกคน คือแร่สองอันนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะทุกคนนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแร่แลนในระดับหนึ่งเลยทุกคน โหสุดยอดจริงๆ แล้วก็อัปเดตต่อไปนะทุกคนนะ จะเป็นอัปเดตที่แบบ ไม่เกี่ยวอะไรกับในเกมนะทุกคน จะเป็นการเปลี่ยนตัวเกมใหม่แล้วก็กดและติดตั้งได้เลยไม่ต้องแตกไฟล์ อืม ถือว่าดีนะ ผมก็ไม่รู้หรอกมันเป็นยังไง แต่ว่าในอนาคตเราต้องได้ใช้แน่นอน แล้วก็อัปเดตต่อไปนะทุกคนนะ คือการนำบาร์ออกจากแผนที่ รู้สึกว่าจะนำบาร์ออกจากแผนที่ เดี๋ยวผมดูก่อน แต่ก่อนบาร์จะอยู่ในบริเวณนี้นะทุกคนนะ ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย แถวๆบริเวณนี้จะเป็นบาร์ แถวๆนี้ที่ผมจำจำได้นะ จะอยู่ในบริเวณเขตๆนี้จะเป็นบาร์ เพราะว่าแต่ก่อนบาร์จะตั้งแถวๆนี้ ดูตามเมาส์ผมนะ โอเค รู้สึกว่าบาร์จะอยู่ตรงนี้ละ เพราะว่ารู้สึกนำบาร์ออก ส่วนรู้สึกว่าบาร์ของ Easy เนี่ยปิดไปประมาณหนึ่งล้านปีแล้วนะทุกคน ก็ยังไม่เคยเปิดสักที สงสัยไม่มีใครซื้อกิจการนะทุกคน โคตรแย่เลย โอเคนะทุกคนนะ ก็อัปเดตต่อไปเกี่ยวกับนำการแจ้งเตือนบนแชทออก การแจ้งเตือนบนแชทเหรอ มันเป็นยังไงเนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบนะ เอาว่าข้ามแล้วกัน แล้วก็อัปเดตต่อไปคือนำเหรียญรายวันน่ะออกนะทุกคนนะ แล้วก็ร้านไอออกแล้วก็ร้านค้าเปิดให้แลกถึงปลายเดือนนี้ ก็ก็คือจะนำเหรียญนี้ออกทุกคนเนี่ย เหรียญรายวันคือตัวนี้ ที่ผมชี้ให้ดู ก็คืออย่าลืมไปแลกกันนะ เพราะว่าจะนำออกแล้วก็หายไปเลยแบบ หายไปลับเลยทุกคนไม่กลับมาอีกแล้ว รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน เออ แล้วก็อัปเดตต่อไปทุกคนนะ จะเป็นการนำปุ่ม H ขึ้นแนะนำการแจ้งเตือนปล้นออก ปกติเวลาทุกคนเข้าเกมมาใช่ไหม มุมขวาของทุกคนอ่ะ มุมบนอ่ะ มันจะเขียนว่าปุ่ม H อะไรปล้นสักอย่างนะทุกคนนะ ส่วนปัจจุบันนี้จะเป็นการแบบขึ้นมาทับการตั้งค่านะทุกคน เออ อะไรประมาณนั้นแหละนะ โอเคทุกคนนะ แล้วก็อัปเดตต่อไปทุกคน จะเป็นการย้ายงานล่อนทองนะทุกคนนะ กับงานปลาหมึก โอเค ขยับตัวบ้างแล้วกัน เดี๋ยวมันจะนิ่งไป ย้ายงานล่อนทองใช่ไหมทุกคน ก็เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่างานล่อนทองอยู่ตรงไหนนะ ผมขออนุญาตดูแป๊บนะ ผมก็ไม่รู้ดิ งานล่อนทองเหรอ เจอละ งานล่อนทองอยู่นี่นะทุกคน อยู่ตรงนี้เลย รู้สึกว่าแต่ก่อนอะตรงเนี้ยจะเป็นปลาหมึกใช่ไหม แล้วมันจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนก็คือเป็นงานล่อนทอง ส่วนปลาหมึกเห็นว่าย้ายใช่ไหมทุกคน ผมหาก่อน อันนี้คือจุด process ปลาหมึก อ๋อ ปลาหมึกอยู่นี่ ก็ก็ถือว่าดีนะทุกคนนะ ถือว่าไม่ได้แย่ก็ตั้งแต่ก่อนปลาหมึกอยู่นี่ผมก็ไม่อยากมาฟาร์มเลย โคตรไกลจริง ไกลจัดเลยอะทุกคน อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าดีแล้ว อ่า สุดยอดจริง โอเคนะทุกคนนะ ก็อัปเดตต่อไปจะเป็นการแก้ไขให้บันทึกค่าคลายเครียดในคาสิโนนะทุกคนนะ เหมือนจะเป็นการหลุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อารมณ์แบบค่าคาสิโนข้างล่างผมนะ ณตอนหลอดอาหารกับหลอดน้ำผมกำลังจะหมดทุกคน ก็คือตรงนั้นอ่ะ เวลาทุกคนเด้งหรือว่าแบบหลุดหลุดออกอ่ะ เกม crash อย่างเงี้ย มันจะหายไปอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่หายไปละ มันจะค้างที่เดิม ก็คือถือว่าดีทุกคนนะ ถือว่าดีจริงๆ อัปเดตต่อไปจะเป็นการแก้ไขปืนยิงของตำรวจนะทุกคนนะ จาก สามสิบ วิเป็น สิบ วิ เหมือนจะเป็นการแบบช็อตไฟฟ้า อะไรประมาณนั้นแหละ ยิงล้มอ่ะ เวลาตำรวจยิงใส่ผมใช่ไหมผมก็จะแบบอะเฮือตายอะไรเงี้ยเนี่ย ประมาณแบบอะเฮือเลย อะไรประมาณนั้น สุดยอดเลย อืม ก็จาก สามสิบ วิใช่ไหมก็จะเหลือ สิบ วิ ก็ถือว่าเราจะมีโอกาสในการหนีนะ ถ้าถามว่ามีโอกาสไหมก็มี แต่หนีไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อืม แล้วก็อัปเดตต่อไปนะทุกคนนะ จะเป็นการแก้ไขตกปลาเรือเดียวไม่ตรวจจำนวน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะ การตกปลาแล้วไม่ตรวจจำนวน อืม น่าจะเป็นประมาณแบบว่า สมมุติผมขึ้นเรือไปใช่ไหม แล้วมีคนขึ้นเรือกับผมปุ๊บ มันจะเด้งแจ้งเตือนหรือเปล่าว่า เอ้ย ฉันตกปลาไม่ได้นะ มีคนขึ้นเรือคุณอยู่อะไรประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบทุกคน แต่ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ก็สำหรับอัปเดตของวันที่ห้าทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลย ก็จะเหลือประมาณนี้ แล้วเรามาดูอัปเดตต่อไปของวันที่หกนะ ก็คือ อยู่ใกล้ๆผมเลย ก็คือการเพิ่มตู้ เอ ที เอ็ม ที่คาสิโนทุกคนนะ ก็คือตรงนี้เลย เนี่ย คาสิโน ตรงนี้นะทุกคน เนี่ย ตรงนี้เลย เอ ที เอ็ม โอ้โห สุดยอดจริง แล้วก็อัปเดตต่อไปก็คือเพิ่มของใส่ อะไรวะ e Cantory Box เหรอ สอด ให้สอดคล้องกับตลาด อ่านไม่ออกทุกคนขอโทษจริง น่าจะเป็นการเพิ่มกล่องที่อยู่เลเบล ทุกคนลองไปดูนะ มันจะมี set box อะที่เราสามารถเอาแร่มายัดลงได้อะซื้อกล่องแล้วก็เอาแร่มายัดลง ถ้าผมให้ข้อมูลผิดตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ คือแบบให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยด้วย แล้วก็เปิดให้ทดลอง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะทุกคนนะ ที่ ไอจุดไอรถน่ะ เออ นั่นแหละ จุดขายรถน่ะ ซื้อรถน่ะ เออ ประมาณนั่นแหละทุกคนก็มีการทดลองละ ให้ทดลองได้นะ ประมาณนั่นแหละนะทุกคน โอเคนะทุกคนนะ แล้วก็มาอัปเดตต่อไปละ อัปเดตนี้จะเป็นเกี่ยวกับถังออกซิเจนนะทุกคนนะ ก็คือผมลืมพูดไปก็คืออันดับแรกก็คือถังออกซิเจนก็คือ ตอนแรกอะรู้สึกว่าตอนที่เพิ่มเข้ามาคือมันมีน้ำหนักเวลาเราดำน้ำใช่ไหมทุกคน ตอนนี้พี่ไบค์แกก็ทำการแก้เรียบร้อยแล้วคือถังออกซิเจนไม่มีน้ำหนักนะทุกคนนะ เอ้ยเดี๋ยวนะน้ำหนัก ที่หมายถึงอ๋อผมเข้าใจละ get ละ get ละก็คือน้ำหนักในช่องเรานั่นเองนะ น่าจะเป็นการที่อยู่ในช่องอย่างเงี้ย เออ น่าจะไม่มีแล้วจากที่เคยมี แล้วก็อัปเดตต่อไปจะเกี่ยวกับถังออกซิเจนเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็คือแก้ไขชนิดไอเทมสำหรับการ craft ถังออกซิเจน อืม เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูเลย ถังออกซิเจนสามารถ craft ที่โต๊ะนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ลองเลื่อนมาข้างล่าง ทุกคนจะเจอกับนี่ถังออกซิเจน ก็จะเป็นการใช้แร่นี้นะทุกคนนะ ซาฟาอะไรสักอย่างเลยทุกคน เออ นั่นแหละ แร่ตัวนี้เลย ถ้าถามว่าหน้าตาเป็นยังไงครับพี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ หน้าตามันจะแบบนี้เลย เนี่ย โชว์คลังเลย อ่าเนี่ย หน้าตาจะเป็นสีเหลืองๆเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะสำหรับถังออกซิเจน ก็สามารถมา craft ได้ที่เลเบลนั่นเอง ประมาณนี้แหละเนาะ อัปเดตต่อไปจะเป็นการแก้ไขย้ายจุดเบิกรถของปลาหมึกนะทุกคน อันนี้คือไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าแก้ไขจุดเบิกรถใช่ไหม ก็ปลาหมึกอยู่ตรงนี้ อ่ะฮะ อันนี้คือจุดโพโพปลาหมึก อันนี้ก็คือจุดปลาหมึก ก็คือแต่ก่อนจะมีตรงแถวนี้เหรอ เอาว่าช่างมันเถอะ รู้แต่ว่ามันย้ายจุดแล้วกันทุกคน เออ ประมาณนั่นแหละ เอ้ย นี่นี่เจมมาเจาะอัปเดตจริงปะเนี่ย หรือว่ามาพูดลอยๆแล้วก็ไปเลย ขอโทษแล้วกันทุกคน ประมาณนั่นแหละ แล้วก็อัปเดตเกือบสุดท้ายนะคุณคือย้ายจุดขายอัดกล่องจากตลาดเป็นเลเวล อ่า ก็คือจุดขายกล่องที่ผมเคยพูดไว้ตอนแรกว่าเหมือนจะเป็นการเกี่ยวกับกล่องใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกัน มา ที่ตรงนี้อีกเหมือนเดิม ก่อนมาที่นี่ทุกคนจะคำว่าบล็อกตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวจะอธิบายระบบให้ฟังนะทุกคนนะ ก็คือบล็อก ก่อนที่ทุกคนจะทำการใส่บล็อกอ่ะ ก็คือทุกคนต้องซื้อกล่องอันนึงในราคาหนึ่งร้อยบาทเงินเขียว แต่ทำไมเมื่อวานผมเห็นเป็นห้าสิบบาทวะ หรือว่าผมรั่วไปเอง โทษที โอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อ๋อ ผมปรับสอง โทษทีทุกคน ห้าสิบบาทถูกละ เออ ประมาณแหละ โทษทีทุกคน ก็พอทุกคนคราฟกล่องมาแล้วใช่ไหม ก็เนี่ย อันนี้จะเป็น copper นี่จะเป็น gold แล้วนี่จะเป็นไอ้ diamond แล้วก็พวกเกี่ยวกับแร่ มีไม้ มี herb มีกัญชา สามารถอัดกล่องได้ทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเอาไปทำอะไรได้ คือขายที่ไหน ยังไง หรือว่าขายให้สภาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็หายหายจากประเทศนี้ด้วย เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจผมด้วย เวลา craft ก็นี่เลย ก็คือ สมมติคุณจะชับกัญชาใส่กล่องนี้ก็เอากัญชามาห้าสิบใบ แล้วก็เอาไอ้กล่องที่ทุกคน craft ห้าสิบบาทเนี่ยมาตรงเนี้ยแล้วก็มากด craft เลย แล้วก็ถามว่าเสียตังค์ไหม ไม่ ไม่เสีย เพราะว่าคุณเสียค่ากล่องไปละ ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ เออ โอเคนะทุกคนนะ แล้วก็มากับอัปเดตสุดท้ายสำหรับวันที่หกนะทุกคนนะ ก็คืออัปเดตนี้ก็เสียใจสำหรับคนที่เลเวลหนึ่งหน่อยละกันนะทุกคน ก็คือยกเลิกการทดลองรถสำหรับเลเวลหนึ่ง เสียใจด้วยนะสำหรับคนที่เลเวลหนึ่งที่อยากเข้ามาทดลองรถก็นั่นแหละ คุณไม่มีสิทธิ์ ประมาณนั่นแหละ <laughs> โอเคก็ตอนจริงผมก็อยากให้ทดลองรถได้ตั้งแต่เลเวลสามนะ จากใจเลย เพราะว่าบางคนแบบสมัครรหัสมาเพื่อมาทดลองรถอะไรประมาณนั้นอะ อยากให้ทดลองได้ตอนเวลสามอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็คงจะดีนะทุกคนถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง โอเคทุกคนนะก็สำหรับอัปเดตในคลิปคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ ก็ขอโทษละกันที่ผมมาอัปเดตช้านะทุกคน เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้แล้วว่าอัปเดตมันเพิ่งมา เข้าประเทศได้ไม่นานนะทุกคน อืม ลืมบอกเลยราคาของไอ้บล็อกไอ้อะไรวะไอ้มะเขือเนี่ย อยู่สูงสุดที่หนึ่งร้อยหกสิบไม่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคนนะ อย่าลืมไปทำงานกันละ งานดีงานดี ประมาณนั้นแหละทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนนะ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกัน เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะนานโคตรๆแล้วตอนเนี้ย โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part part หน้าทุกคน บ๊ายบาย